เรียนท่าน ที่ติดตามเพจกิจศิริ Property and Leasing นะครับ แล้วก็ ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ขณะนี้เวลา บ่าย 3:30 น.พอดีเลยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีครับนะวันนี้พามาชมครับผม ที่ดินนะครับ แปลงสวยอีกแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับ น้ำไฟครบเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนะชื่อบ้านว่าบ้าน หมู่บ้านเมืองนาซำนะครับ อยู่ ตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ2ไร่2งาน 75 ตารางวานะครับ ด้านหน้านะครับมีถนนสาธารณะตัดผ่านนะครับ แล้วก็รูปแปลง ยังดูว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะยังดูเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ความพิเศษนะครับของแปลงนี้ครับพี่น้องนะ เนี่ยฮะจะมีต้นยางพาราที่ปลูกมาแล้ว2ปีนะครับ น่าจะประมาณสัก200ต้น นะครับ ก็ในพื้นที่เนี่ยเรียกว่าปลูกยางไว้แทบทั้งหมดเลยครับ มีเฉพาะด้านหน้านะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ คือเตรียมไว้เจ้าของเดิมเขาเตรียมไว้สร้างเป็นบ้านนะ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสัก 70-80 ตารางวาเท่านั้นเอง นะครับ อนุมานได้ว่านะครับ เนื้อที่2ไร่ครึ่งนะ2ไร่2งานนี้จะเป็นยางพาราทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมพาชมครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ แล้วก็หมู่บ้านเลยนะครับ มันไม่เปี่ยวสักนิดเลยพี่น้องนะนี่ข้างกันนี่ก็บ้านคนเลยนะฮะของ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นยางซึ่งน่าจะปลูกมาหลายปีแล้วเขาก็กรีดกันตามปกติเลย กรีดกันไปตามปกติกันเลยนะฮะจะมีของเราเนี่ยที่ยัง ปลูกมานะครับ ก็2ปีนะฮะ2ปีต้นยาง2ปี รวมๆแล้วก็ประมาณ200ต้นได้ เดี๋ยวผมวัดขนาดพอสังเขปนะครับว่าเขาปลูกห่างเท่าไหร่ ประมาณ3 คูณ 6 เมตรนะครับ ประมาณ3 คูณ 6 3 คูณ 6 3 คูณ 7 ประมาณนี้ฮะแต่รวมๆแล้วประมาณ200ต้นเดี๋ยวผมพาชมเลยครับผม ดูนะครับ บ้านคนเลยนะครับนะไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้า <coughs> แล้วก็น้ำประปานะฮะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะฮะถึงแล้วนะครับ โอ้โหไกลมากพี่น้อง นะต้นยางก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะสลับกันไป แต่ปลูกมาแล้ว2ปีนะครับ โอ้มันจะลกไปนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอาจจะไม่เข้าไปสุดนะฮะ เดี๋ยวพาชมนี่ครับเพื่อนบ้านเรา นี่บ้านคนเลยนะครับ นี่จะเป็นบ้านคนเลย บ้านสวนนะ แนวเขตชัดเจนนะครับเป็นแนวเขตชัดเจน นะครับจะมีเห็นไหมฮะ เป็นรั้วไม้ เก่าๆนิดนึงพอให้ทราบว่านี่ถิ่นฉันนี่ถิ่นเธออะไรประมาณนี้นะครับ นู่นนะลึกยาวเข้าไปข้างในนู่นนะพี่น้อง ประมาณ200ต้นนะครับยางพารา ปลูกแล้ว2ปีนะครับ ยาง2ปีนะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้โอ้โหมันจะลกไปละผมขออนุญาต หยุดแค่นี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะลกไป นะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ เพราะว่าในราคาที่เราขายให้ท่านเนี่ย นะฮะที่ตั้งราคาขายไปให้ท่านเนี่ย ถือว่า มันไม่ได้แพงมันถูก โอเวอร์เลยล่ะนะฮะมันถูกโอเวอร์เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดินก็เนี่ยครับเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับดิน นะเป็นดินร่วนปนทรายก็ปลูกได้ครับปลูกมันก็ได้นะครับ ปลูกเป็นมันสำปะหลังก็ได้ นะครับ โอ้คุ้มครับแปลงนี้ เนื้อที่นะครับ2 ไร่ 2 งาน75 ตารางวาครับผม ไม่อยากจะเชื่อนะฮะ ตกไร่เท่าไหร่ ตกไร่ละ เท่าไหร่อ่ะ ไร่ละแสนได้ไหม ไร่ละแสนไร่ละแสนเฉลี่ยประมาณไร่ละแสนนิดๆเท่านั้นเอง นะฮะ ไร่ละแสนนิดๆเพราะว่าทั้งแปลงนี้นะครับเราเสนอขายท่านเนี่ย ในราคาเพียง300,000 บาทเท่านั้นเอง นะฮะ300,000 บาทโฉนดคุดแดงนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนส4จครับผมเป็น สุดยอดแห่งเอกสารสิทธิ์แล้วนะครับอันดับหนึ่งอันดับพรีเมียมเลย ในราชอาณาจักรไทยเนี่ย นะครับ มันก็จะมีคุดแดงคุดเขียวคุดดำนะฮะ ครุฑแดงของเราเลยนะครับของเราเป็นครุฑแดงนส4จเป็นโฉนดที่ดินเลย สามารถซื้อขายได้ นะครับ พาดู นะครับเพราะว่าเนื้อที่ก็ มันก็โอเคครับมันอาจจะรกนิดนึงผมไม่ได้พาเข้าไปข้างในเดี๋ยวพามาดูด้านหน้านะครับ พามาดูด้านหน้าว่าที่ว่าติดถนนนะติดจริงไหมนะครับ มาดูกัน บรรยากาศร่มรื่นครับผม ใช้ได้นะ โอ้ถูกมากครับถูกจริงๆใครมีเงิน 2-3 แสนนี่ รีบๆเลย รีบๆมาเอาเลยนะเพราะผมขายไวมากผมขายที่ดินเพราะแต่ละแปลงกว่าผมจะเอามาลงเนี่ย นะกว่าจะมาลงในเพจหรือว่าเอามานำเสนอใครเนี่ย ผมคัดแล้วคัดอีกจริงๆนะครับ ไอ้แปลงไหนขายเว่อร์ๆราคาอยู่ดาวอังคารอย่างนี้ผมก็ไม่เอามาขาย นะครับนี่เป็นหน้าที่ดินของเรา นะส่วนหลักเขตพี่น้อง หลักเขตก็ตรงนี้เลยครับ เสาไฟฟ้าตรงนี้เลย นะครับนี่คือหลักเขตของเรานะสังเกตว่านอกจากเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็ยังมี เป็นเหมือนต้นยูคาลิปตัสนะครับปลูกเป็นแนวเขต นะฮะ เนี่ยด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะครับ ถนนสาธารณะตรงนี้นะ กว้าง6 เมตรครับผม <coughs> ถนนสาธารณะตรงนี้กว้าง6 เมตรเดี๋ยวผมลองวัดคร่าวๆนะว่าหน้าเรากว้างเท่าไหร่ จากจุดนี้นะฮะ หน้ากว้างประมาณ22 เมตร นะฮะหน้ากว้างประมาณ22 เมตร นี่คือถนนเราเลยนะครับ เป็นทางดินแดงนะฮะทางลูกรังนั่นแหละ นะครับแล้วติดหมู่บ้านเลยนะครับตรงนี้นะครับตรงข้ามแปลงที่ดินเราเลยเนี่ย เป็นโรงเรียน โรงเรียนบ้านเมืองนาซำนะฮะ นี่จะเป็นโรงเรียนเลย นี่คือติดรั้วโรงเรียนเลยนะครับ มีถนนมาคั่นไว้แค่นั้นเองน้ำไฟพร้อมพี่น้อง นะครับ นี่จะเป็นเพื่อนบ้านเราครับ นี่จะเป็นเพื่อนบ้านเราไม่เปลี่ยวนะฮะ ผู้คนในละแวกนี้ชาวบ้านในละแวกนี้ก็ส่วนมากเป็นเกษตรกรนะฮะมีน้ำจิตน้ำใจ ที่ดีนะมีมิตรไมตรีที่ดี นะฮะเขาไม่เหมือนคนเมือง นะที่ ต้องแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน นะฮะโอ้ร้อนมาก ครับมาพูดเรื่องราคากันดีกว่า เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ2 ไร่ 2 งาน 75 ตารางวา เกือบ3 ไร่นะครับยกแปลงเนี่ย 300,000 บาทพี่น้อง นะ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทในที่นี้คือจบทุกอย่าง นะค่าโอนภาษีหรือว่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจริงๆนะวันโอนวันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจ่ายให้ทั้งหมดเลยลูกค้าถือเงินมาแค่ 300,000 เป็นเจ้าของแปลงนี้เลยเดี๋ยวโอนเป็นชื่อท่านเลยนะครับ สนจิตสนใจยังไงทักเข้ามาได้นะครับพี่น้องนะฮะหรือว่า อยากขอข้อมูลเพิ่มเติมด้านไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามหาคำตอบให้จนได้ดูดิฮะ ติดโรงเรียนนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะ พี่น้องคิดดูนะครับมันจะมีอีกไหมราคาเนี่ย นะฮะ หายากนะครับ อีทีนี้รูปแปลงนะครับรูปแปลงนะฮะ รูปแปลงก็คือเป็น ยังพอดูได้อยู่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมไงคือหน้ากว้างเป็นฉากข้างหลังก็ยาวเข้าไปลึกเงี้ยนะฮะ มันไม่ได้มีสลับซับโค้งเป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมไม่ใช่นะ คือแปลงนี้มองว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยก็ยังได้นะฮะด้วยตัวรูปแปลงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับยกแปลงนี้เพียง 300,000 บาทพี่น้องต้องรีบตัดสินใจนะครับต้องรีบตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่เกิน2 เดือนน่ะคิดว่าขายได้แน่นอนแปลงนี้นะฮะเผลอๆถ้าไม่มีใครซื้อผมอาจจะเก็บไว้เก็งกำไรเองก็ได้ นะครับยังไงลองตัดสินใจกันดูนะครับ 300,000 บาทท่านจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ทันทีนะครับเนื้อที่2 ไร่นะครับ2 งาน 75 ตารางวา มียางพาราอยู่ในนี้ปลูกมาแล้ว2 ปีทั้งหมดประมาณ200 ต้น นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะฮะลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดูรีบตัดสินใจเลยครับ นะฮะใครมีเงิน เย็นๆนะสัก 300,000 400,000 อะไรเงี้ยตัดสินใจซื้อแปลงนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน นะฮะอย่างน้อยๆซื้อไว้เก็งกำไรก็ยังดี นะครับ 300,000 บาทเท่านั้นพี่น้องนะฮะสำหรับวันนี้นะครับคงต้อง นะฮะจากลากันไปเพียงแต่ จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย